สวัสดีแล้วก็ทักทายกันอีกวันนะจ๊ะ วันนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องไปทำธุระกันนะจ๊ะ ก็หลังจากทำธุระเสร็จแล้ว เราก็กำลังจะขับรถกลับบ้านจ้ะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆ ไปชมบรรยากาศริมทะเลก่อนนะจ๊ะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงจ้ะ Ramida ก็เลยจะพาเพื่อนๆ ไปชมน้ำหรือว่าคลื่นทะเลที่ซัดชายฝั่งนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นคลื่นที่ค่อนข้างสูงพอสมควร เวลาน้ำซัดมาที่ชายฝั่งก็จะดูสวยจ้า แต่เป็นความพอใจของ Ramida ก็อาจจะเป็นได้นะจ๊ะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นจ้า เดี๋ยวเราไปกันเลยนะจ๊ะ ตามมาจ้า แถบบริเวณนี้บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยจ้ะ ไม่ค่อยมีหมอกเลยนะจ๊ะ แต่ว่าลมมีทั่วทุกที่เลยจ้ะ ลมแรงมาก เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะ ขับรถไปอีกหน่อยนึงก็จะถึงแล้วจ้ะ แถบบริเวณนี้ก็จะเป็นชายทะเลนะจ๊ะ ก็จะเป็นชาวนาชาวสวนนะจ๊ะ ที่ทำนาอยู่แถวนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะจ๊ะ แปลกมากเลยจ้าเพื่อนๆ แถบบริเวณนี้ลมน้อยมากเลยจ้า แต่ว่าข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งลมแรงมากเลยจ้า แล้วแบบนี้เราไม่น่าจะได้ดูคลื่นได้ยังไงล่ะจ้า ไม่มีลมเลยจ้า มาเสียแล้ว มาเสียแล้ว ไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆ คลื่นสวยๆให้เพื่อนๆดูเลยจ้ะ ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะจ๊ะ แถบฝั่งนี้ไม่มีลมเลยจ้ะ มีลมแต่ลมพัดแบบไม่แรงจ้ะ แปลกมากแค่คนละฝั่งเองนะ อีกฝั่งข้างหลังฝั่งทางรถจอดลมแรงมากเลยจ้ะ เสียงลมนี้พัดแบบว่าสุดยอด แถบนี้เงียบสงบจ้ะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ที่ Ramida ว่าจะมาถ่ายคลื่นทะเล คลื่นน้ำซัดตลิ่งให้เพื่อนๆได้ชมจ้ะ วันนี้ก็ไม่ได้เลยจ้ะ ไม่ได้เก็บภาพสวยๆของคลื่นทะเลให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะ แต่ก็นำภาพบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆละกันนะจ๊ะ มองแล้วสบายตาสบายใจจ้ะ ถือว่าพักผ่อนไปในตัวนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสุสานหินจ้า ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่มีผู้คนมาเดินออกกำลังกายกันบ่อยๆนะจ๊ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนี้ค่ะ วันดีๆ กับบรรยากาศเย็นๆสดชื่นจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กำลังใจดีๆยังคงมีเผื่อแผ่และแบ่งปันให้กันจ้า แต่ก็อย่าลืมกักเก็บไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะจ๊ะ กับการทำสิ่งดีๆในทุกๆวันจ้า